ถ้าท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่หลงใหลในเสียงกระทบกันเบาๆของโลหะที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ หากท่านชอบการค้นหาความลับในของสะสมเล็กๆที่ซ่อนเรื่องราวใหญ่โตเอาไว้ผมอยากให้ท่านกดติดตามช่องนี้ไว้ก่อนเพราะเรื่องราววันนี้จะพาท่านย้อนเวลากลับไปสู่ยุคที่หลายคนอาจลืมแต่เหรียญหนึ่งเหรียญกลับยังคงบอกเล่าได้อย่างชัดเจนเหรียญที่ผมกำลังถืออยู่ในมือเป็นเหรียญที่ไม่ใหญ่ไม่เด่นและคนจำนวนมากอาจมองผ่านไปเหมือนเหรียญธรรมดาทว่าในสายตาของนักสะสมตัวจริงแล้วไม่มีเหรียญใดที่เป็นเพียงเหรียญธรรมดาทุกเหรียญมีความหมายมีทอ นี่มาและบางเหรียญก็อาจกลายเป็นใบเบิกทางสู่เรื่องราวลึกลับที่คนทั่วไปไม่เคยรู้วันนี้เราจะมองเหรียญบาทไทยในอีกมุมหนึ่งมุมที่ผู้ชายวัยทำงานตั้งแต่ สามสิบ ไปจนถึง เจ็ดสิบ อาจรู้สึกผูกพันเพราะมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตจริงในยุคที่เศรษฐกิจของไทยกำลังก้าวไปสู่ช่วงสำคัญเป็นช่วงที่ประเทศไทยกำลังตัดสินใจกับทิศทางใหม่ๆและชีวิตประจำวันของคนไทยเต็มไปด้วยความหวังความเหนื่อยยากและการเปลี่ยนแปลงที่เข้มข้นเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งในเหรียญที่หลายคนอาจเคยใช้เคยผ่านมือหรืออาจเคยโยนใส่กระปุกออมสินโดยไม่รู้ตัวแอต่อไม่นานมานี้เหรียญรุ่นปีนี้กลับกลายเป็นหนึ่งในเหรียญที่ได้รับความสนใจมากที่สุดจากนักสะสมทั้งในไทยและต่างประเทศไม่ใช่เพราะมันสวยที่สุดไม่ใช่เพราะมันใหญ่ที่สุดแต่เพราะมันเป็นเหรียญที่บันทึกช่วงเวลาสำคัญของประเทศในขนาดเท่านิ้วโป้งท่านจำได้ไหมว่าในยุคนั้นผู้ชายจำนวนมากต้องรับผิดชอบทุกอย่างในครอบครัวรายได้ทุกบาททุกสตางค์มีความหมายการใช้เงินอย่างระมัดระวังเป็นเรื่องปกติรถยนต์ญี่ปุ่นเพิ่งได้รับความนิยมโรงงานเริ่มขยายตัวและผู้คนกำลังมองหาเสถียรภาพในยุคแห่งโอกาสและการแข่งขันทุกอย่างดูง่ายขึ้น นอเมื่อมองย้อนกลับไปแต่ในตอนนั้นทุกการตัดสินใจต้องใช้สติและแรงใจไม่น้อยเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จึงไม่ใช่แค่เงินทอนของร้านขายของชำไม่ใช่เหรียญที่ใช้ขึ้นรถเมล์ไม่ใช่เหรียญที่เด็กใช้ซื้อขนมหวานแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่กำลังก้าวเข้าสู่ความทันสมัยเป็นยุคที่หลายคนเริ่มเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านหลังแรกส่งลูกเรียนดีๆและสร้างรากฐานให้ครอบครัวบางคนใช้เหรียญนี้จ่ายค่ากาแฟร้อนยามเช้าก่อนเข้าโรงงานบางคนใช้มันซื้อของเล็กๆที่ทำให้นึกถึงบ้านหรือแลกกับรอยยิ้มของเด็กๆที่ยังไร้กังวลและเพราะเหรียญรุ่นนี้ห่อออกใช้ในจำนวนจำกัดกว่าที่หลายคนคิดมันจึงกลายเป็นเป้าหมายของนักสะสมที่เข้าใจคุณค่าที่มากกว่าเงินที่ตีมูลค่าไว้บนเหรียญความหายากของมันไม่ใช่แค่จำนวนแต่เป็นความยากที่จะหามาพร้อมสภาพที่สมบูรณ์เพราะเหรียญที่อยู่ในมือผู้คนในยุคนั้นถูกใช้งานจนสึกจากมือหนึ่งไปสู่อีกมือหนึ่งผ่านวันเดือนปีไปกับชีวิตของผู้คนลองนึกดูว่าชายวัยกลางคนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถือเหรียญนี้เดินผ่านตลาดเช้ากลิ่นของหมูปิ้งควันกรุ่นเสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าเสียงเครื่องยนต์สองจังหวะของมอเตอร์ไซค์รุ่งเช้าเหรียญนี้อาจถูกกดลงในมือคนขายขนมปังปัก อนถูกใช้ต่อในร้านขายของชำหรือถูกเก็บไว้ ในกระเป๋ากางเกงเสื้อเชิ้ตที่เจอแดดแรงทั้งวันเหรียญหนึ่งเหรียญเดินทางได้ไกลกว่าที่เราคิดมันผ่านช่วงเวลาที่ทำให้ผู้ชายจำนวนมากแข็งแรงขึ้นอดทนขึ้นและรับผิดชอบมากขึ้น เพราะในโลกของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั้นความมั่นคงไม่ได้มอบให้ใครง่ายๆทุกคนต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยกำลังของตนเองเหรียญสองบาทปีนี้จึงสะท้อนถึงตัวตนของผู้ชายในยุคนั้นอย่างแท้จริงเรียบง่ายหนักแน่นคงทนไม่หวือหวาแต่เปี่ยมด้วยคุณค่าและสำหรับหลายคนที่ได้เห็นเหรียญนี้อีกครั้งความทรงจำก็ย้อนกลับมาราวกับเพ ยิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานแต่สิ่งที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ ในวงการนักสะสม ไม่ใช่เพียงความทรงจำแต่เป็นคุณสมบัติบางอย่างที่ทำให้มันโดดเด่นกว่าเหรียญอื่นๆที่ผลิตในยุคเดียวกันข่าวลือแรกเริ่มต้นในวงแคบๆว่ามีจำนวนการผลิตต่ำกว่าที่คาดบางคนบอกว่าเหรียญชุดหนึ่ง ถูกใช้เฉพาะกิจกรรมบางอย่างบางคนบอกว่ามีการเก็บไว้เป็นจำนวนหนึ่งเพื่อใช้ในด้านพิธีการแม้จะไม่มีเอกสารยืนยันชัดเจนแต่ยิ่งขุดยิ่งพบว่าข้อเท็จจริงหลายอย่างทำให้ข่าวเหล่านี้ฟังดูไม่น่าเป็นไปไม่ได้เลย สิ่งที่ทำให้นักสะสมรุ่นใหญ่สนใจไม่ใช่ข่าว ว่าลือแต่เป็นความจริงที่ว่าเหรียญปีนี้ในสภาพที่สมบูรณ์ แทบไม่หลงเหลืออยู่ในตลาดสภาพที่ผ่านการใช้งานหนักแบบที่เราเห็นทั่วไปไม่ใช่สิ่งที่นักสะสมต้องการพวกเขามองหาเหรียญที่ยังคงเงายังคมชัดสามารถเล่าเรื่องราวได้โดยไม่ถูกกาลเวลากลบเหรียญที่สมบูรณ์ระดับนั้นหายากจนแทบไม่น่าเชื่อและนี่เองที่ทำให้เกิดการไล่ล่าเงียบๆในหมู่นักสะสมผู้ชายหลายคนที่เคยจับเหรียญนี้ในยุคหนุ่มๆถึงกับออกตามหาโดยไม่ลังเลเพราะมันไม่ใช่แค่เหรียญแต่มันคือส่วนหนึ่งของช่วงชีวิตที่เขาผ่านมาและเมื่อความต้องการสูงขึ้นราคาก็ขยับต่อ หามยังหลีกเลี่ยงไม่ได้จากเหรียญเงินทอนราคาไม่ถึงค่าขนมกลายเป็นของสะสมที่ผู้คนเริ่มถามว่า ถ้าได้มาจะเก็บหรือจะขาย เมื่อความสนใจเริ่มพุ่งสูงขึ้นอย่างเงียบเชียบวงการนักสะสมก็เริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้นว่าทำไมเหรียญรุ่นนี้ถึงค่อยๆหายไปจากตลาดทั้งที่ในความทรงจำของหลายคนมันเคยเป็นเหรียญที่พบเห็นได้ทั่วไป แม้ร้านรับซื้อเหรียญเก่าหลายแห่ง จะพยายามค้นหาตามคลังเหรียญเก่าตามบ้านเก่าหรือตลาดพระเครื่องแต่ก็พบเพียงเศษเสี้ยวของจำนวนที่คาดหวังเหรียญส่วนใหญ่สึกจนลวดลายจางความคมชัดหายไปและไม่สามารถเข้าขั้นสะสมระดับสูงได้เลยความหายากนี้ทำให้หลายคนย้อนกลับไปศึกษาเรื่องราวเบื้องหลังการผลิตของเหรียญสองบาทในปีนั้นบางคน พยายามตรวจสอบบันทึกบางคนตาหาผู้ที่เคยทำงาน ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแม้ จะไม่ได้ข้อมูลครบถ้วนแต่กระแสหนึ่งที่พูดถึงมากที่สุดคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นปีที่มีการปรับปรุงเครื่องจักร และการผลิตบางส่วนมีความเป็นไปได้ว่าจำนวนเหรียญที่ออกมาสู่การหมุนเวียนจริงอาจไม่มากเท่าปีอื่นความเป็นไปได้เล็กๆเหล่านี้กลับสร้างความตื่นเต้นให้วงการสะสมอย่างมากเพราะยิ่งข้อมูลขาดแคลนเหรียญก็ยิ่งลึกลับผู้ชายวัยกลางคนหลายคนที่เป็นนักสะสมเหรียญมักเล่าให้ฟังตรงกันว่าเหรียญรุ่นนี้ทำให้นึกถึงช่วงหนึ่งของชีวิตที่ทุกอย่างต้องวางแผ เราต้องคิดต้องอดทนพวกเขาไม่ได้สนใจแค่ตัวเงินนักสะสมรุ่นใหญ่รู้ดีว่าคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มูลค่าประเมินแต่อยู่ที่ประวัติศาสตร์ที่เหรียญแต่ละเหรียญพกพามาด้วย และเมื่อเหรียญนี้กลายเป็นของที่หาแทบไม่ได้มันเริ่มดึงดูดความสนใจจากนักสะสมรุ่นใหม่ ที่เพิ่งเริ่มก้าวเข้าสู่วงการพวกเขาเริ่มตั้งคำถามเหรียญที่ดูธรรมดาแต่หายากขนาดนี้จะมีราคาจริงเท่าไหร่กันแน่หากมีคนได้ครอบครองเหรียญที่ยังคงความสมบูรณ์ไว้ได้จะมีมูลค่าแค่ไหนในตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยความต้องการและความหลงใหลมากกว่าหลักตันกับความลึกลับ เริ่มทวีขึ้นเมื่อมีข่าวลือว่ามีเหรียญบางเหรียญอยู่ในมือของนักสะสมเพียงไม่กี่คนเท่านั้นและหนึ่งในนั้นเป็นเหรียญที่เก็บรักษาไว้อย่างดีตั้งแต่แรกไม่เคยผ่านมือใครไม่เคยอยู่ในกระป๋องเหรียญไม่เคยถูกใช้จ่ายแม้แต่ครั้งเดียวเหรียญลักษณะนี้หายากยิ่งกว่าการตามหาของโบราณในห้องใต้ดินของบ้านเก่าที่ลืมไปแล้ว และเมื่อผู้สะสมตัวจริงพบเจอของแบบนี้พวกเขารู้ทันทีว่ามันไม่ได้มีค่าแค่ตัวเงินแต่มันคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้จริงนักสะสมบางคนถึงกับเล่าว่าตอนที่เขาได้เห็นเหรียญปีนี้ครั้งแรกในสภาพที่ น่สมบูรณ์เขารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปอยู่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กลิ่นของโรงงานเสียงรถเครื่องเสียงวิทยุ เอ เอ็ม ที่เปิดเพลงลูกทุ่งยามเช้าภาพคนงานใส่เสื้อช็อปจางๆทุกอย่างเหมือนกลับมาชัดในหัวในเสี้ยววินาทีเหรียญนั้นกลายเป็นมากกว่าสิ่งของแต่มันเป็นกุญแจที่ไขความทรงจำของผู้ชายยุคหนึ่งที่ผ่านความยากลำบากมาเมื่อความรู้สึกผูกพันและความหายากผสานกันราคาของเหรียญสองบาท สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็เริ่มขยับสูงขึ้นเรื่อยๆผู้ชายหลายคนที่ไม่เคยสนใจการสะสมเหรียญก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าในกล่องเหรียญเก่าที่บ้านของพ่อของปู่หรือในลิ้นชัก ตักที่ไม่เคยเปิดนานหลายปีอาจมีเหรียญที่มีค่าเกินกว่าที่คิดซ่อนอยู่ก็ได้จากเหรียญทองเล็กๆที่เคยผ่านมือคนเป็นหมื่นเป็นแสนวันนี้มันกลับกลายเป็นของที่ผู้สะสม พร้อมจะเก็บรักษาในตู้โชว์กระจกใสซองซิปกันอากาศหรือเก็บในห้องที่อุณหภูมิควบคุมอย่างดีเพราะพวกเขารู้ว่าเหรียญนี้ไม่ใช่แค่ของสะสมแต่มันคือประวัติศาสตร์ชิ้นเล็กๆที่ยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่งมีค่ามากขึ้นนักสะสมบางคนถึงกับยอมเดินทางหลายร้อยกิโลเพื่อแลกเปลี่ยน หรือขอชมเหรียญตัวจริงก่อนตัดสินใจซื้อความตั้งใจแบบนี้ไม่ใช่เพราะอยากได้ของแพง แต่เพราะรัก รู้ดีว่าของที่มีคุณค่าทางใจและมีมูลค่าทางประวัติศาสตร์นั้นมีความหมายมากกว่าเงินที่จ่ายไปแล้ว ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงเมื่อมีรายงานการประเมินราคาของเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในสภาพสมบูรณ์ระดับสูงที่สุดเท่าที่เคยพบสิ่งที่หลายคนได้ยินครั้งแรกอาจทำให้ต้องนิ่งไปครู่หนึ่งบางคนตั้งคำถามบางคนไม่เชื่อบางคนตกใจแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าตลาดสะสมเป็นพื้นที่ที่ประวัติศาสตร์ความหายาก และความหลงใหลสามารถผลักดันมูลค่าให้สูงได้อย่างเหลือเชื่อเพราะวันนี้เหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบเก้า ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่พบ มีการประเมินมูลค่าไว้สูงถึง สี่หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาท ตัวเลขนี้ทำให้วงการสะสมสั่นสะเทือนนักสะสมรุ่นเก่าอดไม่ได้ที่จะยิ้ม เพราะพวกเขารู้มาตลอดว่าคุณค่าของเหรียญไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขที่พิมพ์บนมันแต่อยู่ที่เวลาที่มันผ่านอยู่ที่ความหมายที่ผู้คนมอบให้และอยู่ที่ความทรงจำที่เชื่อมผู้คนต่างยุคเข้าด้วยกันและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือแม้ราคาจะสูงถึงขนาดนี้แต่สำหรับนักสะสมหลายคนมูลค่าที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือความรู้สึกที่ได้รับเมื่อได้จับเหรียญนี้ด้วยมือของตัวเองความรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นคนหนุ่มอีกครั้งกลับไปสู่วัน เก่าๆที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายสำหรับผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้ หากท่านมีเหรียญสองบาทเก่าๆอยู่ที่บ้านอย่าเพิ่งมองข้ามมันอาจไม่ใช่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่มันอาจมีเรื่องราวมีคุณค่าหรืออาจเป็นเหรียญที่รอวันที่จะถูกค้นพบเช่นเดียวกันและหากท่านเคยใช้หรือเคยเห็นเหรียญรุ่นนี้ในอดีตก็จงรู้ไว้ว่าเหรียญเล็กๆนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคหนึ่งที่น่าจดจำมันมีทั้งความทรงจำความหายากและราคาที่ใครจะเชื่อล่ะว่าจะแต่หลักสี่แสนกว่าบาท และนี่คือเสน่ห์ของการสะสมเหรียญทุกเหรียญไม่ใช่เพียงโลหะแต่เป็นเรื่องราวที่ถูกบ่ม บรรจุลงไปอย่างแนบแน่นเหมือนกับชีวิตของผู้ชายยุคก่อนที่เต็มไปด้วยความพยายามความหนักแน่นและหัวใจที่สู้เพื่อตัวเองและครอบครัว